ผู้บัญชาการขอเข้าไปได้ไหม ได้เลย เราต้องการอาหารและสิ่งจำเป็นอื่นสำหรับด่านหน้า เสบียงในปัจจุบันของเรามีแนวโน้มที่จะหมดลงภายในอีก2 วัน ฉันขอแนะนำว่าเราควรเติมคลังของเราเสียใหม่ล่วงหน้า โอเค มีร้านค้าไหนที่คุณใช้บริการเป็นประจำไหม ถ้ามีก็โอนเงินมาเลย เดี๋ยวฉันไปแทนให้ก็ได้ หืม อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าคุณกังวลว่าฉันจะแอบยักยอกเงินบางส่วนไปแล้วก็เดี๋ยวฉันเอาใบเสร็จมาให้นะ คือว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะราพี งั้นเรื่องอะไรล่ะ คือว่าฉันน่ะไม่มีเงินเลย ว่าไงนะ ฉันถังแตกลาพี แต่ว่าแล้วภารกิจทั้งหลายที่คุณทำประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะ ระบบคำนวณของรัฐบาลกลางอาจจะผิดพลาดก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณเข้าไปส่งใบรับรองรายงานปฏิบัติการด้วยตัวเองก็ได้นะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะยุ่งยากแต่เดี๋ยวฉันจะไปด้วยกันกับคุณ ใบรับรองรายงานปฏิบัติการเหรอ ใช่ เอกสารที่คุณได้รับเมื่อส่งรายงานปฏิบัติการ ผู้บัญชาการ อย่าโกรธที่ฉันถามเรื่องนี้นะ แต่ว่าคุณน่ะเคยส่งรายงานปฏิบัติการไปบ้างไหม เดี๋ยวนะ ส่งอะไรนะ ขออีกที ฟังไม่ชัด ผู้บัญชาการทุกคนจะต้องส่งรายงานปฏิบัติการหลังแต่ละปฏิบัติการ ที่รัฐบาลกลางจะใช้เพื่อประเมินประสิทธิภาพและจ่ายค่าตอบแทน ที่สถาบันการทางทหารเนี่ยเขาไม่ได้สอนเรื่องรายงานหรอ ฉันจำไม่ได้ งั้นเหรอ เอาล่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มเขียนรายงานปฏิบัติการกันเถอะ อันที่จริงแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยเขียนให้ คุณแค่บอกฉันเขียนรายละเอียดถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นก็พอ ฉันอาจจะมีคำถามเล็กน้อยระหว่างที่เขียนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเขียนเอง แบบฟอร์มมันค่อนข้างซับซ้อนและมีเยอะด้วย ถ้าคุณเพิ่งเคยเขียนก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเลย แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะ เราต้องรีบเขียนให้เสร็จ ตกลง ครั้งหน้าฉันจะไม่ลืมเขียนนะ ขอให้เป็นอย่างนั้น งั้นฉันจะเริ่มจากการเลยนะ 30 นาทีต่อมา ตลอกตอกแตก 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 เสียงตอกแตกของคีย์บอร์ดเป็นเสียงเพียงอย่างเดียวที่ดังอยู่ในห้องผู้บัญชาการ เธอเนี่ยเก่งเรื่องนี้นะ ฉันมีประสบการณ์มากในเรื่องนี้น่ะ แสดงว่าผู้บัญชาการคนก่อนคงสั่งให้เธอทำงานนี้สินะ ถูกต้อง แบบนั้นไม่เป็นการละเลยหน้าที่เหรอ หน้าที่ของผู้บัญชาการ คือการสั่งการนิเกะ ผู้บัญชาการคนก่อนสั่งให้ฉันกรอกเอกสาร ฉันก็ทำตามคำสั่ง เพราะงั้นฉันเลยไม่รู้สึกว่ามีฝ่ายใดละเลยหน้าที่ของตัวเอง เธอเนี่ยนะพูดแต่เรื่องคำสั่ง ใช่คำสั่งคือสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างผู้บัญชาการกับนิเกะ นิเกะปฏิบัติตามคำสั่งของมนุษย์มันเป็นธรรมชาติของเรา พูดอย่างเจาะจงแล้วคำสั่งที่มาจากผู้บัญชาการคือสิ่งที่เราต้องเชื่อฟังโดยไม่มีคำถาม ไม่ว่าคำสั่งนั้นจะเป็นอย่างไร คำสั่งอะไรก็ตามเหรอ ใช่ ต่อให้มันเป็นคำสั่งที่ไม่เป็นธรรม นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เมื่อมีการออกคำสั่งมาแล้วสิ่งที่สำคัญคือมันได้รับการปฏิบัติตาม แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง การดูแลผู้บัญชาการให้ปลอดภัยก็สำคัญไม่แพ้การปฏิบัติตามคำสั่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามปล่อยให้ผู้บัญชาการประสบอันตรายเด็ดขาด เรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน เพื่อเป็นการป้องกันล่วงหน้านิเกะจึงได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ฉุกเฉินไว้ในตัวอย่างเช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติและยาห้ามเลือด ความปลอดภัยของผู้บัญชาการถือเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดสำหรับเรา หากผู้บัญชาการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากความประมาทของนิเกะ นิเกะคนนั้นจะถูกลงโทษในลักษณะเดียวกัน แต่ก็มีข้อยกเว้น เมื่อผู้บัญชาการเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ถ้างั้นผู้บัญชาการที่ตายไปก่อนที่ฉันจะมา ใช่รัฐบาลกลางสรุปว่าเสียชีวิตด้วยความตั้งใจของตัวเอง เป็นโชคดีที่ฉันกับแอนนิสรอดพ้นจากการลงโทษมาได้ ฉันพูดมากเกินไปแล้วยังไงก็แล้วแต่โดยสรุปแล้ว ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บัญชาการดูแลความปลอดภัยของผู้บัญชาการ สองอย่างนี้คือหน้าที่ของนิเกะ แต่มันคงจะไร้เหตุผลไปหน่อย ถ้าเราปฏิเสธงานที่ไม่ได้รับคำสั่งอย่างเจาะจง เราจึงตัดสินใจในชีวิตประจำวันได้ด้วยตัวเอง แต่หากมีคำสั่งออกมามันย่อมมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดและต้องปฏิบัติตามนี่ถือว่าเป็นฟังก์ชันการทำงานหลักของเรา ฉะนั้นอย่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผลที่จะขอให้เราทำอะไรให้เลยนะ รายงานเสร็จแล้ว รบกวนช่วยยืนยันด้วย ฉันอ่านรายงานที่ลาพีเขียน กระจ่างและชัดเจนมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในใจฉัน เธอไม่คิดว่ามันสร้างภาพให้ฉันดูเป็นวีรบุรุษไปหน่อยเหรอ ความสำเร็จของปฏิบัติการใดๆนั้นล้วนขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการ ความเป็นผู้นำของพวกเขาคุณธรรมของพวกเขา แต่ รายงานต้องเขียนในลักษณะนี้นะไม่งั้นจะไม่เป็นที่ยอมรับ ตอนนี้แบบฟอร์มก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราไปส่งรายงานกันเถอะ เราต้องไปที่สำนักงานรัฐบาลกลางของอาร์ค